รัฐบาลตั้งเป้าหมายทวงคืนผืนป่ากว่า หกแสน ไร่ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ และวันนี้นักข่าวพลเมืองศูนย์สร้างจิตสำนึกนิเวศวิทยา จะพาเราไปรับฟังความคิดเห็นของชาวบ้านชุมชนดินแดงน้อยจังหวัดกระบี่ ที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายนี้ ซึ่งพื้นที่ชุมชนดินแดงน้อยเดิมทีเป็นพื้นที่อยู่อาศัยและพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน แม้ว่าพวกเขาจะอยู่มานานก่อนการประกาศเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้พวกเขาได้รับสิทธิตามกฎหมายค่ะ
หลังจากมีการประกาศใช้นโยบายทวงคืนผืนป่า ชาวบ้านชุมชนดินแดงน้อย ตำบลหนองทะเล อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ กว่า สามสิบ ครอบครัว ถูกตัดฟันสวนยางพาราประมาณ สองหมื่น ต้น ในเนื้อที่ สามร้อยหกสิบ ไร่
เยอะขนาดนี้อยู่เลยน่าจะตัดนิดเดียวนี่
มีการร้องเรียนรัฐบาลผ่านกลไกคณะกรรมการของขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม
เพราะว่าเผื่อได้อยู่นานๆ
หรือ พีมูฟ จำนวน สิบเอ็ด ครอบครัว พี่กัญญา ปันกิติ คณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ลงพื้นที่ พบว่ามีการใช้ประโยชน์พื้นที่มานานแล้ว
ตอนนี้ยางต้นใหญ่ๆพวกนี้ก็เหลืออยู่หลายร้อยต้นเลยค่ะมาตรวจสอบได้
เดิมต้นยางนี้ไม่ต่ำจากสี่สิบปีนะต้นยางนี้แต่แรกจากว่าตอนไม่ต่ำจากสี่สิบปีเขาก็ตกควันทำลายเพราะฉะนั้นเห็นว่าการทำลายแบบนี้การทำแบบนี้มันมันทำลายทรัพย์สินของพี่น้องกันโดยที่ไม่ได้แย่ๆเลยว่ายางเล็กยางใหญ่ เขาก็พันเพนเขาก็เรือต้นเพน
ต่อยางนี่ปลูกพร้อมกัน
ป้าวิไล เป็นชาวบ้านคนหนึ่ง
นี่
จ้ะ
แต่ว่า
ที่ถูกตัดฟันสวนยางพาราไปทั้งหมด
สองพันห้าร้อย
จำนวนสี่ร้อยต้น
สาม แล้วพอ
นอกจากนั้น
ปี
สวนยางพาราที่ป้าวิไลแบ่งให้ลูกอีกสามคนก็ถูกตัดฟันไปเช่นกัน
หลังจากยางทุกขอนมาเลยฉันก็เครียดความเครียดคิดมากก็ ไปเช็คหมอก็บอกว่าเป็นโรคหัวใจ เลยฉันก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน คนที่เป็นโรคหัวใจทำหมอมกบางวันก็ใกล้หมดบางวันก็ใกล้ไม่หมด
แพทย์ไม่บดเตท่วงขึ้นเตส่วนยางชาวบ้านท่วงขึ้นเตดินทำกินชาวบ้านนั้นมันไม่ มันไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงที่มันดำรงอยู่ในชีวิตดำรงโดยโดยวิธีของพี่น้องเขานั้นไม่ใช่เรือต้นแต่ผู้บุกรุกไม่ผู้บุกรุกพาที่แต่นี่เขาเรือต้นส่วนยางเขาเลยส่วนยางนี่มันมันมันเนี่ยมันมีรักท่านแต่ต้นยางใหญ่ๆแบบนี้ กระจักกระจายอยู่ถั่วในในในทราบรอยว่าอะไรแต่โดนฟันนะ
รัฐบาลมีแผนทวงคืนผืนป่าโดยเน้นยางพาราจำนวน หกแสน ไร่ใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ เก้าแสน ไร่ใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พีมูฟได้เสนอให้รัฐบาลทบทวน พร้อมทั้งปรับปรุงวิธีการพิสูจน์สิทธิ์ และสนับสนุนชุมชนต้นแบบในการจัดการที่ดินและทรัพยากรร่วมกับรัฐ แต่กระบวนการแก้ไขปัญหาเป็นไปอย่างล่าช้า จึงยังคงมีแผนตัดฟันสวนยางพาราอีกจำนวนมาก
นะแต่ว่าเออเขาทุกทำลายอยู่ใน
นักข่าวพลเมือง ศูนย์สร้างจิตสำนึกนิเวศวิทยา รายงาน
นโยบายทวงคืนผืนป่าเป็นความพยายามของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาการบุกรุกและทำลายพื้นที่ป่าอย่างจริงจัง โดยวางเป้าหมายเพิ่มพื้นที่ป่าให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านไร่ภายใน สิบ ปีค่ะ ซึ่งนี่ส่งผลกระทบต่อประชาชนจำนวนไม่น้อยที่มีวิถีชีวิตอยู่ร่วมกับผืนป่า มายาวนานก่อนที่จะมีการประกาศเขตของทางการ เรื่องนี้เกิดขึ้นทั้งในพื้นที่ภาคใต้ ภาคเหนือและภาคอีสานสำหรับพวกเขาข้อเสนอในการร่วมกันจัดการทรัพยากรธรรมชาติ น่าจะเป็นทางออกในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวแบบนี้ผ่าน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช CitizenThaiPBS หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ